สวัสดีค่ะ สาวไทยในต่างแดน วันนี้จะมาแนะนำแม่ครัวในเนเธอร์แลนด์ ที่เขาก็มาเยี่ยมที่พี่เพนเขาเพน <laughs> ก็ถือไง ถูกต้องคือคุณให้เรียบร้อย อันนี้ลูกประคบอันนี้ก็คือที่ปิดบ่ให้แมงวีเขาอันละสิบจริง ๆ ก็ซื้อมาสิบก็อันนี้ก็คือซื้อมาใส่แต่บ่ได้เอาเปิด
ซื้อมาใส่ ซื้อมา
อันนี้คือตะกร้าที่เราก็ใช้เพื่อเก็บผลไม้ ตั้งเดือนอยากไปขายเขาให้ฝรั่งฝรั่งบ่กินข้าวหลายดอกใส่อันนี้น้อยให้เขากินสิ ไปเทื่อเฮ็ดลาบ อันนี้ก็เป็นตะกร้า สาวไทยอยากได้อันเฮ็ดเนาะเอาเอาตะกร้าไปใส่เพื่อได้ปลา
ผู้ใดขึ้นผู้ใดผู้ใดขึ้นโคกดู
เอาเอาเอาตะกร้าไปใส่ใบละสามสิบห้ายูโรผู้เฒ่าผู้เฒ่าทางบ้านเขาเจ้าเฮ็ดพี่น้อง
เด้อค่ะเด้อ จะตั้งมา
เออกระตาจังซี่น่ะผู้เฒ่าทางบ้านซอยผู้เฒ่าเนาะ ซอยผู้เฒ่าทำมาหากิน
อันนี้กะ
เพื่อพูดลูกน้องอันนี้ก็ติ๊บข้าวติ๊บข้าวอันนี้ผู้เฒ่าทางบ้านก็เฮ็ดเนาะ ใบละสิบยูโรพี่น้องใบละสิบยูโร ขายส่งขายส่งใบละสิบ ขายส่งถ้าผู้ใดอยากได้หลาย อันนี้ก็คือลูกประคบแช่น้ำ แช่น้ำดูๆเด้อแช่น้ำโดนๆจนจุ่มจนว่ามิด ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงนะให้อิ่มน้ำก่อนจากนั้นเอาไปเวฟสามถึงห้านาทีเนาะ เวฟเสร็จแล้วอย่าฟ้าวเอาไปประคบเด้อพี่น้องคนที่เรียนประคบมาสิเข้าใจ แต่คนที่บ่ได้เรียนก็คือ ไปชุบในผ้าขนหนูซะก่อนเพื่อบ่ให้แบบลวกลวกลูกค้า หรือว่าลวกอันแฟนเจ้าของ
ลวก ลวกเจ้าของหั่นล่ะ
เออ ลวกเจ้าของน่ะซุบน้ำแขนเฮาเบิ่งก่อนถ้ามันร้อนเกินไป
อันที่บอกนี่ที่บอกนี่เพราะว่ามีประสบการณ์ในการลวกเจ้าของมาแล้วนะคะ
เออ ประสบการณ์ก็คือจุ่มปุ๊บลวกลวก ลวกคนที่ข้างๆแล้วอันนี้ก็คือ
เพราะว่า ถูกลวกมาแล้วนะคะ
ก้นหวด ถ้าผู้ใดแบบก้นหวดทะลุ อยากได้ก้นหวดไปใส่เนาะนี่คือก้นหวด
เผอิญหวด
อันละอันละหนึ่งยูโร
เผอิญหวดกับมอนึ่งมันเหมือนนะคะ แล้วก็โคกกระสามันก็เหมือนนะคะ
เออ
เดี๋ยวถ้าสั่ง
เออก้นหวด
คือออเดอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะเออ
ต้องสั่งออเดอร์แล้วถ้าสั่งออเดอร์ก่อน ถ้าถ้ามีออเดอร์ก็สั่งอัน
แล้วก็นำเสนอ
อันนี้ก็คือ หมอนปูยาวเด้อพี่น้อง นอน
สามพับค่ะ
สามพับปูยาวเลย
สามพับ อืมนอนยาวได้
นอนพิง
อืมสบายสบาย
นอน นี่
นอนอ่านหนังสือนอนหยังก็ได้
นี่
ยังยังสองสีนะคะ สีฟ้ากับสีน้ำตาลนะคะสี
เหลือแค่สองสีเท่านี้อันละห้าสิบพี่น้องห้าสิบยู
เออเพราะว่าสี เออ อืมแต่ว่าสีเขียวกับสีแดงฉันเอาไปแล้วนะคะ
เออ ห้าสิบยูโรขายแบบ
แล้วการนำเสนอรถนะคะ
ออกไปเลย ลดลดลด
รถซีตุนปรีซีดนะคะรถเก่าเดาดึกนะคะอืมขับได้แล้วค่ะนี่ขับได้เห็นว่าเถาๆสิมันขับแป้นมันขับแล่นได้อยู่เด้อค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันยูโร อันนี้รถคนรวยเขาเจ้าสะสมกัน
อืมอืม
เอออันประมาณนั่นแหละ เขาเจ้าก็สะสมไว้อันนี้ก็ขายพวกอะไรรถยนต์ด้วย ขายพวกเบาะพวกยางด้านในของรถ ด้านในของรถก็
โกดังนะคะโกสังเกต
ทั้งโกดัง
ข้างหลังนะคะ
ข้างดังก็คือจะเป็นที่เก็บของของเอ่อ
เก็บของอีหลีค่ะ
เก็บแบบโกดังก็คือบ่เปิดร้านขายบ่เปิดร้านขายนะคะขายทางเว็บไซต์ขายทางออนไลน์
ขายออนไลน์
ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ทางเฟซทางมือถือเบอร์โทรศัพท์เนาะ
อืม
เอ่อในประเทศเนเธอร์แลนด์ก็จัดส่งให้ทั่วประเทศทั่วโลก ผู้ใดสนใจก็จัดส่งทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ เออ สาวไทยในต่างแดนพี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกก็คิดฮอด คนไทยกันเด้มาพ้อคนไทยก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
อืมอืมกลับบ้านก็บ่ได้ค่ะ
ดีใจกลับบ้านก็บ่ได้ก็
โควิดค่ะ
เออในช่วงนี้ผู้ใดอยากได้ตะกร้าไปยำหมากก็ลองเอามา <laughs> ตะกร้ายำหมาก
บ่แม่นตอนนี้เขาเอาไปเก็บเห็ดค่ะตอนนี้กำลังเก็บเห็ดว่าที่เขาขึ้นป่าไปเก็บเห็ดอยู่เห็ดว่าคะนิเงินกำลังออกแล้วเด้อค่ะเนี่ยอืม
<laughs> เขา เอาไปเก็บเห็ดกัน อืม นี่อะ
อันแม่ค้าอยู่ว่าคะนิเงินเด้อค่ะแม่ค้าน่ะ
บักขามบักขามบักขาม สบู่บักขามผู้ใดอยากขาวอยากขาวเอาไปถูเอาไปถูนี่กล่องละห้าหกอันแถมอันหนึง
มีซ้อนตา มีซ้อนตาหัวหมาลายเด้อพี่น้อง
เออบวงบวง
อืม จักผู้ใดซื้อมายังวะเงือดหลาย
เออ นั่นแหละบวง
<laughs>
<laughs> บวง เพื่ออยากใส่ซดก๋วยเตี๋ยวขึ้นฮอดบ้าน
พี่น้องแมว คิดฮอดบุญอันงานวัดเนาะนี่แหม
บวงพี่น้องบวง
มาเสนออีกอันหนึ่งนะคะมันคือแทงแทงแทงมันคืออีหยังเอาพวกเจ้าว่าให้ทายมันคือไม้ทรายข้าวหรือว่าไม้พายนะคะข้าวเหนียวนะคะหรือว่าสิเอาไปผัดผักผัดหยังก็ได้ใส่กระทะอ่าเล็บร่อนนะคะที่มันบ่ได้ขูดขีดนะคะอันเท่าไหร่บุ
บวง เรียบร้อย อันนี้อันขายอันละสองห้าสิบ
อืมสองห้าสิบนะอันนี้ไม่ไม่บ้านเฮาได้มาจากเมืองไทยได้อค่ะมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเนี่ยอืมมาจากเมืองไทยนั่งเรือมานะคะเป็นเดือนเท่าสิฮอดนะคะ
สามเดือน
อืม
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งถึง
อืม อืม ทุกของทุกอย่างนี่อินไว้จากเมืองไทยนะคะมันนั่งเรือมานะคะพวกเนี้ยอืม
อืม
อันอันผ้าขาวม้าเปิดได้บ่
เปิดได้เปิดได้
เดี๋ยวเจ้าของ
open open พลาสติกเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ open ให้เบิ่งเด้อค่ะ open open อีค่ะ open now อือฮึเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งว่ามันลายงามบ่ทันได้เย็บขอบเด้อนี่หรือว่าเย็บแล้ว
เย็บแล้วเย็บแล้ว
โอ้เย็บแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยงามคักว่ะสีชมพูอองตองเลยเอาไปผัวใส่อันหน้าร้อนเด้อค่ะเนี่ยโอ้ลายงามค่ะ
ผ้าพันคอก็ได้เฮ็ดเป็นผ้าพันคอก็ได้
เออเฮ็ดเป็นผ้าพันคอก็ได้เนาะนี่เนาะเบิ่งเด้อสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเฮาก็ใส่จั่งซี้พันจั่งซี้เด้อค่ะหรือว่าสิเฮ็ดอันพันจั่งซี้ก็ได้เอาไปให้ผัวพันคอจักหน่อยก็หน้า
อืม ผ้าพันคอ อืม
หนาวแล้วเด้อค่ะงามเด้เห็นบ่สีลายงามมีหลายสีมีหลายสีมีสีสีนี้ก็งามสีนี้ก็งามสีชมพูอ่อนสีแดงมีหลายสีอยู่ค่ะมันขุ่นในถุงผุนนั้นออกมาอยู่แม่นบ่
ถ้าสั่งก็มีเพิ่ม
อืมออเดอร์มาแล้วค่ะในคอมเมนต์นะคะอันของอ่าไม่หยังก่อนล่ะ
เกต
เกตอ่าอีหยัง
สองสามสองสี่
สองสามสองสี่นะคะผู้ใดติดตามมันสาวไทยในโปรตุเกสอยู่กับเบิ่งนางนะคะนางมีสองประเทศนางอยู่ทั้งโปรตุเกสนะทั้งอยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะไปไปมาๆอยู่คืองูแลบลิ้นนี่ล่ะตอนนี้มามาได้โดนอยู่ดอกเพราะว่ามันไปกลับบ่ได้มันติดโควิด <laughs>
<laughs> แต่ของส่วนมากจะอยู่เนเธอร์แลนด์จ้ะ
เออของโกดัง
แต่ว่าถ้าส่วนมากไปเยี่ยมบ้านก็จะอยู่โปรตุเกสก็จะ
อืม โกดังนางกับโกดังอีหลีมีทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ล่ะค่ะมีทุกอย่าง
นี่ค่าเช่าโกดังก็แปดหมื่นแปดหมื่นบาท
อืมอืม
ค่าเช่านะนี่ ทั้งเดี๋ยวขึ้นทุกปี
อืม
ค่าเช่าโกดังแปดหมื่นบาท
อืม ผู้ใดอัน
หนึ่งไร่
ผู้ใดอันสงสารลิโตนกันเนี่ยอุดหนุนสินค้าให้เด้อค่ะ
อุดหนุนสินค้าแน่สาวไทยเอ๋ย
เออ
ของไทยนำเสนอสินค้าไทยของของนำมาจากไทยเนาะ
อืม อืม
เฮาก็ซอยประเทศไทยนำเนาะ
อืม
แม่นบ่ซอยข่อยซอยประเทศไทย เจ้าซอยข่อยซ้ำกับซอยประเทศไทย
วัน วะ Wij hebben heel veel spulletjes van Thailand.
อืมเอาเว้าภาษาดัตช์นำ
บ่พอแล้วส่ำนั้นก็พอ
พอแล้วติ
อืม
คือบ่เว้าภาษาดัตช์เนี่ยภาษาดัตช์อันอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่ภาษาดัตช์น่ะ
Kussen
กุเซิน
Kus
กึดเซินว่า ซั่น
Kus Kus Kussentje
กึดเซินเจอแล้วอันอันไม่ What is that bot
บ่รู้อะค่ะ
ไม่กัน
อืม บ่รู้อะ ภาษาใดก็คืองูปลาๆนี่ล่ะค่ะ สอบผ่านมาได้ก็เหงื่อเจ้าของอยู่ค่ะ
<laughs>
เออ นั่นซุ่มไก่ เออบ่แม่นซุ่มไก่
เออ
ซุ่ม ซุ่มจับปลา ซุ่มไก่มันคือน้อยแท้ อันซุ่ม อัน เอาอัน ผู้ใดมักอันศิลปะศิลเปอแหน่ผัวผู้ใดมักศิลปะ
เอาไปเฮ็ดโคมไฟ
ก็เอาหลอดไฟใส่ห้อยนำต้นไม้ก็ลงจังแนงน่ะค่ะ งามเด้ค่ะเนี่ย ไม้ ไม้บอมบูแท้เด้อค่ะ ไม้ไผ่แท้เด้อค่ะเนี่ยเด้อ เออ
หมอนคิดน่ะเอาโลดนี่ล่ะสามอันห้า
อืม อันมื้อนี้ก็ อืม
กระติบข้าวใบน้อยนี่สามอันห้าพี่น้อง
อืม
สามอันสามหน่วยนี่ห้าห้ายูโรสามลูก
อืม
อืมขายเนาะสามหน่วยห้าใบละสอง
ถ้าผู้ใดอยากได้หลายก็ต้องออเดอร์มาเด้อค่ะ สินค้าที่กองอยู่นี่มันก็ใกล้สิเบิดแล้ว
เออ ใกล้สิเบิดแล้วเด้
อืม
ช่วงนี้ก็ไปเมืองไทยก็บ่ค่อยได้นำของเขาก็ยากพี่น้อง
อืมนำของเขาก็ยาก ผู้ใดผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวรีบจับจองเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
เออ
เดี๋ยวสินค้าเบิดมันก็ต้องเวลานานซั่ว
อือหือ
ซั่วสิได้สินค้ามาใหม่อีกนะคะอืม
อือหือ
ที่จริงมันก็มีน้ำหู น้ำ น้ำปูน้ำปลาอิหยังนำอยู่ล่ะ แต่ว่ามันเบิด
น้ำหูน้ำตา
<laughs> น้ำปูน้ำปลา
เออ
เอา
น้ำปูน้ำปลาก็เบิด ปกติเอาน้ำปลาเขามาก็เบิด
มีซองมีซอสนำก็มีอืม
เออตอนนี้ก็คือบ่ได้เอาหยังเข้า
อืม มันมาบ่ได้
บ่ได้ไปเมืองไทยด้วยมาพูดกันซ้ำนี่เดี๋ยวแม่ครัวเพิ่นสิรีบไปเฮ็ดอาหาร
บ่ มันหยุดค่ะบ่ได้ไป <laughs> แม่ครัวหยุดสายสิบมื้อค่ะ
มื้อนี้หยุด
แล้วเปิด เปิดร้านอาหารเปิดวันที่สิบแล้วค่ะ วันที่สิบ เออบ่แม่น
เฮ็ดอยู่ร้านใดพี่
เฮ็ดอยู่ร้านอาหารไทยว่าคะเงินนี่ค่ะ มีอยู่ร้านเดียว บ่บอกชื่อดอกมาหาเอาเอง
เอาคือบอกบอกบอก เออ บอกไปโลดเอา
<laughs> บ่ บ่บอกว่าหาเอาเอง มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านเดียว
ก็บอกแนะนำไปโลดเอาเพื่อว่าเฮ็ดเทื่อเขาอยากมาซิม
บ่ บ่อยากฟังคอมเมนต์ <laughs>
เงือดหลาย เงือดเงือดเงือดแม่ครัวบ่กล้าโปรโมทร้าน
บ่ มาหาเอาเอง
เออ มีอยู่ร้านเดียวพะนะ
มีอยู่ร้านเดียว
โอเค
ร้านอาหาร ร้านอาหารไทยว่าคะเงิน
ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ล่ะเด้ออันลูกประคบนี่ถ้าผู้ใดซื้อจำนวนหลายก็
มี มีการลดให้
มีมีอันราคาส่งให้เนาะเดี๋ยวก็ติดต่อมาทางเฟซทาง ไลน์ ทาง WhatsApp เดี๋ยวติดต่อกันเนาะเดี๋ยวสิโปรโมทไปเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเหนียวเด้
ข้าวเหนียวบ่ต้องดอกเอาเหนียวไว้กินเอง
เหนียวกินเอง
<laughs> เดี๋ยวสิผลิตยี่ห้อเจ้าของมาอยู่ข้าวเหนียวนี่ก็ได้
ไข้นะคะ ฟ้าทะลายโจรแก้ไข้ แก้ไข้หวัด อันผู้ใดย้านโควิดอะค่ะ อันนี้เด้อค่ะ ซอย ซอยได้ ถึงมันบ่ได้ซอยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ซอยได้ มันเป็นยามาจากเมืองไทยนะคะ ยาสมุนไพร ซอยได้
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรนะคะ เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่ามันก็แคปซูลบัวบกนะคะ
อืม
อันนี้คือแคปซูลบัวบกของอภัยภูเบศรนะคะ อันนี้ก็คือฟ้าทะลายโจร อืม อันนี้แก้ไข้นะคะ อันนี้แก้ร้อนในกระหายน้ำบกนะคะบัวบก อืมมันแก้อีหยังบ่เออมันแก้ร้อนในแก้อีหยังแก้ซ้ำในซ้ำเลิกซ้ำหนองผู้ใดอกหักอกหยังก็กินได้อยู่ค่ะยาบกนะคะเด้ออืมแล้วก็สิมีอันนี้อันผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ถามมานะคะ
บำรุงสมอง อันนี้
ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าบ่ทันได้รู้ราคานะคะ เพราะว่าคนออกเข้ามาเพิ่นทันได้บอกราคาไว้นะคะฟ้าทะลายโจรแก้ไข้แก้โควิดได้ระดับหนึ่งนะคะถ้าเฮาเป็นไข้เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรมาจากเมืองไทยของอ่าอภัยภูเบศรนะคะอภัยภูเบศรอืม
อันนี้ริดสีดวงกินเองเด้อค่ะเคยเป็นริดสีดวงมาก่อน กินแล้วสี่กระปุกหายเลยหายไปสามปี
เพชรสังฆาตนี่บ่
เพชรสังฆาตใช่หนูหนูเป็นริดสีดวงแล้วหนูกินอะ ออกมาครึ่งนิ้วซ้ำพี่
อืม
แล้วก็อันเฮาเวลาเฮาขับถ่ายหรือว่าโอ้ยทรมานเนาะพี่น้อง สี่กระปุกเด้อไอ้เพชรสังฆาตนี่กินต่อเนื่องเด้ สามเวลาอาหารนี่กินต่อเนื่องเซาแน่นอนพี่น้องเอ้ยเซาเซาเดี๋ยวก็ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อทาง
อันนี้ที่ อันคอมเมนต์มาถามส่วนตัวได้ก็ได้นะคะเอออืมอืม
วอดคอมเมนต์มาถามเนาะส่วนโตเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ
ของอันมาจากเมืองไทยค่ะ ของมาจากเมืองไทยสินค้าบ่มีหลายนะคะสินค้าบ่มีหลายนะคะ
อืม บ่มีหลายเอาเอามานิดๆหน่อยๆ
เอามาเอามาเพื่อใส่เจ้าของก็เลยอยากแบ่งขายให้แฟนเพจให้ ใส่น้ำเออช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดผู้ใดอันมีหลายอยู่กับฟ้าทะลายโจรนี่ค่ะ
คนที่อยากได้
มีหลายกับมีหลายอยู่ค่ะ มีหลายอยู่ อืมสั่งมาได้นะคะคอมเมนต์มาถามได้ก็น่าสิประมาณ
ไม่ขอบคุณหลายเด้อที่สั่งของ
อันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยเด้อค่ะบ๊ายบาย
มี อันนี้ลูกค้าลูกค้าขาประจำเด้อค่ะลูกค้าขาประจำ
อืม ของ สิบอกให้
มาขนของจนสิเบิดร้านแล้ว
สิบอกให้อยู่บ้านข่อยถ้าผู้ใดไปบ้านข่อยเด้อค่ะ หมอนมีทุกรุ่นนะคะ เต็มโซฟาเลยค่ะบ่มีหม่องนั่งนะคะ
เอาอย่าง